ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์สร้างความรู้ผู้สมัครสสมุ่งเลือกตั้งสุจริตโปร่งใสครับ ที่ห้องประชุม 180 ที่นั่งอาคารดลเมธา มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตอำนาจเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ นายเสนีสมเขียวหวาน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมาย รวมไปถึงระเบียบวิธีปฏิบัติในการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สร้างการยอมรับในเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้รักสามัคคี การรักษาความเป็นมิตรก่อนและหลังการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง และเพื่อลดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญของการกระทำความผิดกฎหมายการเลือกตั้ง และก็รณรงค์ปรามปราบการบ่ซื้อสิทธิ์นะครับขายเสียง การใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน เพื่อให้ผู้สมัครนี่ได้รับเลือกตั้ง ได้ตระหนักและก็มีจิตสำนึกในการหาเสียงเลือกตั้งที่ถูกต้องบ่กระทำผิดกฎหมายส่งและก็ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม เป็นที่ยอมรับของสังคม โดยมีผู้สมัครรับเลือกสสครับและก็แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง ผู้สนับสนุน เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ และก็เครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ครับ
ทางด้านนางมาคาวดีนาสงขลาค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นได้มีการเว้าถึงการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้ค่ะว่าการเลือกตั้งผู้แทนของพี่น้องประชาชน เป็นกระบวนการทางการเมืองที่สำคัญในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย เป็นการแสดงเจตนาของประชาชนในการเลือกสรรผู้แทนของตนเพื่อเป็นโตแทนเข้าไปบริหารบ้านเมือง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ผู้สนับสนุนผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้งได้อย่างถูกต้อง ลดปัญหาเรื่องร้องเรียน ร้องคัดค้านนะคะ เรื่องของการคัดค้านการเลือกตั้งที่จะเกิดจากความเข้าใจผิดในเรื่องของกฎหมาย จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสสนะคะ แบบแบ่งเขตเลือกตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ วิธีปฏิบัติในการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้สนับสนุน เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ และก็เครือข่ายภาคประชาชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างการยอมรับเรื่องของการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้รักสามัคคี การรักษาความเป็นมิตรก่อนและหลังการเลือกตั้งแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง เพื่อให้การหาเสียงเลือกตั้งเป็นไปอย่างโปร่งใสบ่กระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งบ่มีการซื้อสิทธิ์บ่มีการขายเสียง และก็บ่ใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันครับ